สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ วันนี้นะครับเชฟพาทำท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลานะครับ มาดูวิธีทำง่ายๆ แต่ว่าอร่อยนะครับ ไปดูส่วนประกอบกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เตรียมน้ำสำหรับหมักปลาก่อนนะครับ ส่วนประกอบน้ำสะอาดนะครับ สี่ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านี่นะครับ สี่ช้อน จากนั้นนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลาอีกสี่ช้อนโต๊ะเท่ากันนะครับกับน้ำ อย่างละเท่าเท่ากันกับน้ำนะครับ น้ำปลากับน้ำเปล่า หาภาชนะที่สามารถจะใส่เนื้อปลา ลงมาหมักได้นะครับ จะเป็นชามจะเป็น อะไรก็ได้นะครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เพิ่มผงปรุงรสครับ หนึ่งช้อนชา จากนั้นนะครับ ตีคนให้ละลายกัน ให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายให้หมด ผงปรุงรสก็ต้องละลายกลายเป็นน้ำไปเลยนะครับ เพื่อที่จะ นำปลาลงไปหมักนั่นเอง พอได้น้ำหมักแล้วนะครับ แล้วก็มาเตรียมท้องปลาแซลมอนนะครับ ครึ่งกิโลครับ ตรงนี้ท้องปลาแซลมอนมีอยู่ครึ่งกิโล มาหั่นนะครับ แล้วก็นำลงไปหมักกับน้ำหมักของเรา นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ สิบห้านาที สิบถึงสิบห้านาที ก่อนที่จะนำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบนี่เทออกมาจากถุงนี่ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ นำ ปลาที่เราหั่นไว้ ลงมาคลุกเคล้าให้ทั่วทุกๆด้านนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ คลุกกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ให้ผงแป้งเขาทั่วๆปลา ไม่ต้องไม่ต้องละลายน้ำกับแป้งนะครับ เราคลุกแบบนี้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งก็จะเกาะมากเกินไปพอไปทอดเนี่ย ก็จะกลายเป็นปลาชุบแป้งทอดไปนั่นเอง หลักการในการนำปลามาคลุกแป้งเนี่ย เพื่อที่ตอนทอดนะครับ เนื้อปลาเขาจะได้ไม่เละ ไม่แตกนะครับ จะจับกันเป็นชิ้นสวยงามแล้วก็เหลือง เป็นสีทองสวยงามนั่นเอง นะครับนำไปทอดเสร็จแล้วสุกแล้วนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย นะครับปลาแซลมอนทอด โดยหมักน้ำปลานะครับ หมักซอสน้ำปลาที่ให้ไว้ เป็นสูตรเด็ดๆครับนำไปทำกันได้เลย ง่ายๆ สไตล์ Chefrin ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร